จังหวัดตาก ผืนป่าลำดับสองของไทย บนแนวผืนป่าตะวันตก แหล่งความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แสงเทียนของกระทงสายนับ 1,000 ดวง จุดเริ่มต้นของการหลอมรวมผู้คน ภูมิปัญญา ที่เคารพในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เทศกาลรสชาติแห่งธรรมชาติวิถีตาก ตาก Nature and Spirit Flavor Festival จึงถือกำเนิดขึ้น อยากชวนให้คุณมาดำดิ่งไปกับ เทศกาลรสชาติแห่งธรรมชาติวิถีตาก ต้นกำเนิดแห่งชีวิตและสร้างสรรค์ ป่า คน นวัตกรรม และความหลากหลายทางชีวภาพ ชิมรสชาติจากธรรมชาติท้องถิ่น ในย่าน Good Coffee and Green Street Food พบปะพูดคุยเชิงธุรกิจไปกับคอร์สอาหารสุดชิคที่รังสรรค์พิเศษ ในย่าน Dinner Talk and Gastro Bar ผูกพันกับธรรมชาติ เวิร์กช็อปสร้างสรรค์กระทง BCG และเรียนรู้ร่วมไปกับเรื่องราวชุมชนแบบมีส่วนร่วม ในย่านกระทง BCG and Green Community คัดสรรผลิตภัณฑ์พื้นเมืองร่วมสมัย พร้อมทริปไปเยี่ยมแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ และพื้นที่งานศิลป์สุดพิเศษ ในย่าน Local Select Product พร้อมดื่มด่ำบรรยากาศแสงเทียน กระทงสายหลายพันดวง บนสายน้ำปิง ร่วมสร้างประสบการณ์ ย้อนรอยขนบวิถี พลังแห่งชีวภาพ ต่อยอดเทคโนโลยี เพื่อสร้างธุรกิจสีเขียว สร้างงาน สร้างเมืองอย่างยั่งยืน เทศกาลรสชาติแห่งธรรมชาติวิถีตาก ตาก Nature and Spirit Flavor Festival เตรียมพบกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ ริมสายธารลอยกระทงสาย เชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี แน่นอน